สวัสดีทุกคนนะคะพบกับ Soul Tarot แม่หมอโซนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะแบ่งเป็นตามธาตุของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เป็น element ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มจากคนธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟจะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ เออแม่หมอโซมาช้านิดนึงในเดือนนี้นะคะ ภารกิจเยอะแยะมากมาย แต่ว่าก็มาแล้วเนาะ โอเค เมษสิงห์ธนูดวงความรักเราจะเริ่มจากคนโสดก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนดีกว่านะคะ เรามาดูอิทธิพล <laughs> อันนี้ก็อัดแบบ real time เป็น เป็นแบบไม่ได้ อ่า เตรียมสคริปต์นะคะ โอเค เมษสิงห์ธนูนะคะ เรามาดูอิทธิพลพลังงานนะคะ ของเราพูดถึงเรื่องความรักนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะคะ ใครที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะ จะในด้านใดก็ตามแต่นะคะโอเค Taurus นะคะ Taurus ก็คือราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภหมายความว่าเพื่อนๆอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นลัคนาราศีพฤษภก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นนะคะ บางทีเราดีลกับใครเราไม่รู้หรอกเขาลัคนาราศีอะไรใช่ไหมคะ แต่หมายความว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ คุณน่ะเป็นคนธาตุไฟ แต่พลังงานที่เราดีลอยู่ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ กับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นแบบธาตุดินนะคะหมายความว่าไง จริงๆแล้วธาตุดินเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ ดินคุณนึกถึงลักษณะดิน ดินมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยอ่าปรับคือแล้วแต่นะคะ แต่ลักษณะของดินเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็น material เป็นอะไรที่แข็งนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาอาจจะเป็นตัวของตัวเองนะคะ เขาไม่ค่อยจะปรับเปลี่ยนอะไรให้เราเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเขาก็จะมีมุมมองบางอย่างที่มีจุดยืนของเขาเองนะคะ นึกถึงดินมันจะค่อนข้าง grounding นะคะ มันแบบไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ในขณะที่เราเป็นไฟนะคะ เราเวลาไฟเจอดินอะ เพื่อนๆ ไฟเจอดินมันจะเป็นยังไงคะ พลังงานมันก็จะค่อนข้างเผากันนะ มันทำให้ดินมันแห้ง <laughs> ทีนี้มันมันหมายความว่ายังไงนะคะ คือมันเป็นอันนี้แม่หมอโซอ่าน energy ก่อนนะ อ่านพลังงาน อ่านลักษณะของเห็นลักษณะของของธาตุของราศีอะไรประมาณนี้ก่อนนะคะ มันก็หมายความว่าดินเนี่ยเขาจะเติบโตได้เมื่อเขาจะเจออะไรคะ ความชุ่มชื้นน้ำหรืออะไรก็ตามที่มันหล่อเลี้ยง nurture นะคะ แต่ถ้าเราเป็นไฟเป็นโหมกระหน่ำ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าใครดีกว่าใครนะคะ แต่หมายความว่าลักษณะของความเข้ากันได้นะ compatibility ถ้าเราอยากจะส่งอิทธิพลกับใครนะคะ ถ้าเราอยากจะ win the heart นะคะ ชนะหัวใจใครหรือให้เขาทำอะไรสักอย่างให้เรามันเป็นเรื่องจิตวิทยาด้วยนะคะ บางทีคุณก็อาจจะต้องมีลักษณะที่ เข้าใจในจิตจิตวิทยาของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะดินเราอาจจะไปบังคับเขาไม่ได้แต่ถ้าเราลักษณะของการใช้จิตวิทยาใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับน้ำมันจะ มันจะอวยนิดนึงอะค่ะคือถ้าถ้าน้ำโดนดินนะมันก็จะนุ่มๆนะมันเหมือนจะอวยๆนิดนึงอะไรก็ตามแต่ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันราบรื่นขึ้นหรือดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นการดูของ Soul Tarot นะคะคือไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆคุณต้องเปลี่ยนไปอย่างนี้เพื่อจะชนะใจเขาที่มันต้องดูว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขา เขาดีกับคุณแค่ไหนนะคะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดคนที่ดีที่สุดนะคะคุณต้องดูลักษณะความสัมพันธ์นะคะแต่ถ้าคุณไปเจอดินที่แบบว่าแข็งกระด้างอันนี้ไม่ได้พูดถึงราศีนะคะพูดถึงลักษณะแข็งกระด้างแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งโหมกระพือนะคะมันมันอยู่ด้วยแล้วมันไม่ค่อยเป็นสุขอย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าความสัมพันธ์ที่ healthy ถูกไหมคะอ่ะอันนี้ลองลองเอาไพ่ลองเอาไพ่เอ่อธาตุแล้วก็ราศีมามาเริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะที่เรามาเข้าสู่ไพ่ทาโร่ของเรานะคะแม่หมอโซจะเริ่มจากเพื่อนๆคนโสดก่อนนะคะโสดในที่นี้ความหมายก็ตรงไปตรงมา <coughs> เมษสิงห์ธนูนะคะโสดไม่ได้มีคนคนคบคนคุยนะคะเอาแบบนี้ดีกว่าจะได้จะได้แยกง่ายๆนะคะเดี๋ยวคนคุยเราไปเราไปดูอีกกองหนึ่งอ่ะคนโสดมาทางนี้ค่ะคนโสดนะคะเดี๋ยวดูว่าพลังงานความรักในเดือนนี้ของคุณเป็นอย่างไร อืมคนโสด ได้หกดาบนะคะคนโสด <coughs> หกเหรียญอ่ะหกหก สองเหรียญก็ดินดินเนาะ <laughs> โอเค The Lovers โอเคอุ๊ยคนโสดคะ <coughs> โอเคคนโสดคะ อืมทำไมเห็นจะไปต่างประเทศหรือเปล่าคะของคุณคนโสดนะเหมือนกับว่าอ่ะมีเกณฑ์เดินทางได้นะคะคนโสดมีลักษณะของมีเกณฑ์เดินทางได้แล้วก็เป็นลักษณะของการที่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะในลักษณะของการเดินทางเอ่อถ้าคุณมีการเดินทางต่างๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวใครมีการเดินทางเดี๋ยวจะต้องมามาแชร์ให้ Soul Tarot ฟังหน่อยในด้านล่างนะคะแต่ในโดยภาพรวมถามว่าในดวงความรักนี้มันเด่นไหมจริงๆเพื่อนๆได้ไพ่ The Lovers ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันอาจจะมีแฟนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทนะเพื่อนๆตำแหน่งของไพ่บริบทแล้วก็ความหมายที่มันมาผสม รวมกันทั้งหมดนะคะแม่หมอโซไม่ได้อ่านไพ่เป็นใบเดียวนะ จะบอกอย่างนี้ <coughs> จะบอกอย่างนี้ว่าเดือนนี้สิ่งที่คนโสดอาจจะต้องเอ่อมี awareness หรือว่ามีความ มีความระวังนิดนึงอารมณ์ประเภททีลักษณะของการเอ่อเปรียบเทียบเนาะของการมองคนรอบๆเราอาจจะรู้สึกว่าเออฉันโสดฉันก็ฉันว่าฉันก็ไม่ได้แย่อะไรนะฉันก็โอเคนะฉันก็เอ่อช่วยเหลือคนอื่นนะคะก็ฉันก็ใจบุญนะฉันแบบเป็นคนที่ให้อะไรประมาณนี้นะคะทำไมถึงยังไม่มีโอกาสความรักเข้ามานะคะไอ้อารมณ์อารมณ์แบบนี้เป็นเป็นกันได้เป็นเรื่องปกตินะคะคือต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะถ้าเรายิ่งมองคนรอบข้างมากหรือมีลักษณะของการเปรียบเทียบนะคะของของการเปรียบเทียบของการที่แบบเอ่อ คนนั้นก็มีคนนี้เขามีนะคะเออเห็นเขาไปเป็นคู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะเวลาเรามองคนอื่นไพ่ Lover เสียพอเรามองคนอื่นปุ๊บมันก็จะมีความกระตุ้นอยากที่ว่าเออแบบอยากจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะซึ่งถ้าเราไม่ไม่เขาเรียกว่า balance อารมณ์ของเราให้ดีเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกเซ็งๆดิ่งๆกับตัวเองได้หรือรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเกิดอะไรขึ้นกับฉันโชคชะตาฉันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้หนึ่งอยากจะให้คนโสดเอ่อให้ aware ในในเรื่องอารมณ์ลักษณะอารมณ์แบบนี้อย่างที่สองบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าเออคุณมีการเดินทางหรือจะมีใครเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้รู้จักมาก่อนก็ได้อาจจะเป็น contact มาจากการทำงานอะไรต่างๆนะคะจริงๆแล้วแม่หมอโซเห็นว่าในเดือนนี้เพื่อนๆคนโสดยุ่งนะคะเอ่อค่อนข้างยุ่งมากๆเลยนะมันเหมือนล้นมือคือคุณคุณจะทำอะไรตลอดเวลาทำมากกว่าหนึ่งอย่างสองอย่างอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะเรื่องความรักมันก็เหมือนกับว่าบางทีมันไม่ค่อยเด่นนะคะถ้าเราอ่านในบทของการงานแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีการดิวดิวกับ คนต่างประเทศหรือว่าหน่วยงานอะไรประมาณนี้นะคะถ้าหรือถ้าเรามีลักษณะของการเดินทางอ่ะมันเจอได้เหมือนกันนะคะเจอมีคนเข้ามาได้นะคะถามว่าที่เราต้องดูต่อว่าเอ๊ะแล้วคนเข้ามาเนี่ยเขาเป็น prospect ไหมเขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรได้ไหมจากไพ่ในเดือนนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีเข้ามาให้เรารู้สึกมองๆนะคะแต่มันเป็นไพ่ที่บอกว่าอยู่ไกลแล้วก็เป็นไพ่ที่เราทราบว่าจะเอ่อมาแล้วก็ไปนะคะมาแล้วก็ไปพอเพื่อนๆพอเพื่อนฟังอย่างนี้แบบโหเซ็งเลย เนี่ยเห็นไหมมาเจอแล้วก็ยังไงคะเราก็เดินทางต่อไปเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะยังไม่ได้เอ่อแน่นแฟ้นหรือมีจุด connection อะไรบางอย่างที่เราจะสานต่อได้นะคะเป็นในเป็นในลักษณะแบบนี้ก็เลยคิดว่าเออมันมันมันอาจจะเป็นเรื่องภาระหน้าที่การงานด้วยแล้วก็เรื่อง location เรื่องของสถานที่ที่ที่อาจจะไม่ค่อยได้เอื้อในการพูดคุยเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนโสดก็ สามารถที่จะมีเข้ามาได้นะคะมีเข้ามาคุยอะไรประมาณนี้นะคะมีให้เลือกให้ตัดสินใจนี้คนโสดบางคนอ่ะอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเออเรา อ่าเขาเรียกว่า หันหลังให้กับความสัมพันธ์มานะคะตอนนี้คือคุณเพิ่งโสดว่าง่ายๆนะคะเลิกกันมาเอ่อต่างๆประมาณนี้นะคะมันก็เป็นช่วง อันนี้มันเป็นช่วงในลักษณะเหมือนบางทีอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเลิก อยากจะหยุดความสัมพันธ์ อยากจะหยุดคุยกับใครสักคนหนึ่ง หรือบางทีอาจจะหยุดความชอบ อาจจะหยุดความรู้สึกของเราเอาไว้ในเดือนนี้นะคะ เอ่อ เนื่องจากว่าก็คือเรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ได้รับการตอบสนองนะคะ หรือไม่ได้รับ เอ่อ มัน มันรู้สึกว่าเหมือนเราพยายาม เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้ อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้อาจจะมีการตัดสินใจในเรื่องความรักที่จะถอนตัวออกมา ที่จะหันหลังให้กับความรู้สึกนี้ หรือว่าหยุดความรู้สึกประมาณนี้นะคะ เอ่อ จริงๆต้องบอกว่าใครก็ตามสรุปรวมเนี่ยคนโสดนะคะ ในเรื่องความรักเดือนนี้ยังไม่เต็มที่ ดวงยังไม่เต็มที่กับดวงเรายังไม่ได้เต็มที่ หรือเปิดโอกาสให้ได้เต็มที่ อีเวนว่าถ้ามีคนเข้ามาก็จะเป็นในลักษณะว่าพูดคุยนะ ไพ่พวกนี้มันเป็นพูดคุย เอ่อ อะไรแป๊บหนึ่งเราก็ เราก็ไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังสำหรับคนโสดในเดือนนี้ก็คือว่าอย่าเพิ่งเซ็งไปนะคะ อย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีดวงในความรักอะไรประมาณนี้ แล้วหยุด แล้วระวังถ้าเรามีอาการแบบนี้นะ อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ เส้นทางชีวิตความรัก เอ่อ บริบท context ต่างๆ รอบๆในชีวิตเรามันต่างกัน preference ของคนก็ไม่เหมือนกัน มันอย่างที่บอกมันไม่ได้ว่ามีใครดีกว่าใคร หรือใครแย่กว่าใครนะคะ มันเป็นจังหวะ เป็นช่วงของ เอ่อ จังหวะเวลานะคะ คนโสด เอ่อ โอเค ไหนเรามาดูไพ่ Oracle ให้กับคนโสดนะคะ abundance นะคะ คนโสด อ่ะ แม่หมอโซก็กำลังจะพูดพอดีเลยนะคะ จริงๆเดือนนี้คนโสดนะ ทำ บางคนก็มาขอวิธีแก้เคล็ดอะไรอย่างนี้ จริงๆก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบว่าดูได้แบบ เอ่อ เก่งขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้จะบอกให้ว่าไป ไปทำบุญเนาะ ไปทำบุญ ไปทำบุญ ไปช่วยเหลือนะคะ มันไปพูดถึงเรื่องของการให้ เวลาที่เราให้นะคะเวลาที่เราให้เราจะรู้สึกว่าเรามั่งคั่ง เราจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ที่ทำให้ผู้อื่นเติบโต ทำให้ผู้อื่นมีโอกาสนะคะ เราจะรู้สึกร่ำรวย เรารู้สึกมั่งคั่งจากภายใน พอเรารู้สึกมั่งคั่งจากภายใน พลังงานข้างในอ่ะ มันจะเบ่งบาน พอมันเบ่งบานปุ๊บนะคะ เบ่งบานมีความสุขจากการให้เห็นไหม abundance มันคือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง การรู้สึกไม่ขาดแคลน เราก็จะรู้สึกว่าเราเต็มจากข้างใน เราจะมีแรงดึงดูดที่ดี ถ้าเพื่อนๆมัวแต่มองคนอื่น เปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกนะ lovers บางทีมันมีความรู้สึกว่าโหยหาอยากจะมีคู่ อยากจะมีแฟน อยากจะมีคนรักตลอดเวลา อันนี้มันเป็นเรื่อง basic need ปกติของมนุษย์นะคะ แต่ถ้าเรามาจากพลังงาน source energy ของเรามันมาจากการขาดแคลนนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะมีแรงดึงดูด หรือคุณอาจจะมีแรงดึงดูด แต่คุณจะดึงดูดคนที่ขาดแคลน มันแปลว่าคุณจะดึงดูดคนที่ ไม่ไม่สามารถที่จะให้คุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็จะไม่ยั่งยืนนะคะ เราลองใช้หลักการพวก law of attraction นะกฎแรงดึงดูดอะไรแบบนี้ดูนะคะสำหรับคนโสดนะคะเอ่อเราเข้าสู่ช่วง Eclipse แล้วเดี๋ยวแม่หมอโซจะมีเวบินาร์ Eclipse เดี๋ยวขอหยิบไพ่ พระจันทร์ให้คุณหน่อย ว้าว Life is conspiring for me นะคะชีวิตเนี่ยเขากำลังร่วมสร้างนะคะ ร่วมสร้างแล้วก็ ช่วยเหลือคุณนะคะ ช่วยเหลือคุณแล้วก็อาอาจจะ คือคำนี้มันหมายความว่า life is conspiring for me เขากำลังสร้างเขากำลังนำพาอะไรบางอย่างมาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นให้เราเชื่อใน divine timing นะคะจังหวะเวลาของชีวิตนะคะแล้วอย่าอย่าคิดว่าโชคชะตาหรือชีวิตทอดทิ้งเรานะคะ คนโสด วันนี้มีไพ่อะไรมาเยอะแยะเลยนะ get more information นะคะ ให้หา ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆ มันก็แปลว่าถ้าเดือนนี้มีใครเข้ามาหรือมีลักษณะใครๆที่เข้าตานะ get more information เนี่ยนะเนี่ยนะคะ ก็ทำความรู้จักไปก่อนหรือ หรือหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะไพ่มันก็บอกว่าดวงมันยังครึ่งๆอยู่อ่ะ มันยังไม่ค่อยเต็มที่ในเรื่องความรักก็ไม่เป็นไรนะคะ เราโฟกัสนะคะทำทำงานทำสิ่งที่เราชอบนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกวันนะคะ คนโสดเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวมามาแชร์เรื่องราวของคุณ แล้วก็มาทักทายแม่หมอโซได้ใน ในในช่องคอมเมนต์นะคะ คนโสด ทีนี้ต่อมาเลยนะคะ คนที่มีคนคุยหรือว่ามีคนคบแล้วนะคะ อันนี้แสดงว่ามันมีอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆเมษสิงห์ธนูนะคะ จะสถานะจะคนคุยเบลอๆไม่ชัดเจนหรือว่าคบกันแล้วเป็นยังไงนะคะ คืออยากจะแยกกองอย่างนี้นะคะ นั่นเป็นของคนโสดเพียวๆอ่ะคนที่มีคนคุยหรือคนคบแล้วเดือนนี้เมษสิงห์ธนู อ่ะราชินีดาบเนาะอืม สี่ไม้ <coughs> Devil หัวกลับนะคะ Devil หัวกลับ แล้วก็ราชินีจันทร์ เอ มันก็ขึ้นเรื่องการตัดสินใจนะเพื่อนๆสำหรับคนคุยหรือว่าคน คบกันแล้วอ่ะขอเป็นพูดถึงคนคุย คนคุยก็อาจจะเป็นลักษณะดูดูใจกันอยู่นะคะ มันเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่าเดือนนี้เอ่ออันนี้ก็เป็นธาตุดินเหมือนกันนะคะ Devil คือราศีมังกร มันมีความรู้สึกอย่างนี้ค่ะว่าเดือนนี้นะอยู่ๆก็อาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากจะไปต่อแล้วกับคนที่เราคุย คนที่เราคบ เพราะรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างมันเข้ากันไม่ค่อยได้นะคะ จริงๆแรกๆเขาอาจจะตรงสเปคคุณนะ คนนี้แบบว่าตรงใจเราเลยอะมี everything we can hope for นะคะ โปรไฟล์รูปร่างหน้าตา ควงด้วยแล้วไปเดทด้วยแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึก proud รู้สึกว่าเออก็โอเค แต่พอเรารู้จักกันแล้วเนี่ยหรือหรือคุยคุยอ่ะมันรู้สึกไม่ค่อยเหมือนกับว่า energy เนี้ยเหมือนกับไม่ค่อยไม่ค่อยเติมเต็มให้ให้กับเราเท่าไหร่นะคะ อันนึงที่ค่อนข้างกวนใจคุณก็คือเป็นลักษณะของ เหมือนกับว่าคือเขาบางทีคุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอไหมคะ เขาไม่ค่อยสม่ำเสมอหรือว่าบางทีเขา เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาก็ดูสนใจเรา เดี๋ยวเขาก็ดูไม่สนใจเราประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะที่ว่า คุณรู้สึกว่าไลฟ์จะใช้คำนี้นะคะหมอโซรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์บางอย่าง ไลฟ์สไตล์บางอย่างสังคมคนรอบข้างต่างๆก็มีก็มีอิทธิพลกับคุณเหมือนกันนะคะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะกับประกอบกับว่าเอ่อหลายคน <coughs> อาจจะคุยกันมานานแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคืบหน้าเพราะฉะนั้นเดือนนี้เห็นไหมมันลงราชินีจันทร์ก็เหมือนกับว่าขึ้นขึ้นกับการติดตัดสินใจด้วยว่าเราจะตัดถามว่าจะตัดไหมก็ดูมีแนวโน้มที่จะตัดนะ เพื่อนๆอีกอันนึงที่มันขึ้นปรากฏขึ้นมานะคะแม่หมอโซมีความรู้สึกว่าโอเคคุณอาจจะไปรู้อะไรบางอย่าง เห็นอะไรบางอย่างนะคะว่าเออมันขึ้นลักษณะของการซ่อนเร้นด้วยเนาะราชินีจันเดวิลหัวกลับนะคะก็เราก็อาจจะมีมีเซนส์อะไรบางอย่างว่าเออจริงๆเขาก็อาจจะมีคนคุยของเขาเขาเหมือนเหมือนเขาค่อนข้าง popular นะคะเขา popular ในในในมหาชนอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็อาจจะมีคนคุยอะไรต่างๆนะคะเราก็รู้สึกว่าเออเขาไม่เต็มที่กับเราหรือเรารู้สึกว่าแบบ จริงๆคนธาตุไฟนะ <laughs> เมษสิงห์ธนูจริงๆก็เป็นเป็นคนที่ไม่แม่หมอโซก็ธาตุไฟนะเป็นคนที่ทนไม่ค่อยได้หรอกถ้าเราไม่ได้ exclusive หรือว่าเป็นที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะอันอันนี้ก็เลยมีอาจจะเป็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆอาจจะมีการตัดสินใจในเดือนนี้ได้เหมือนกันนะคะในเดือนนี้ได้เหมือนกันซึ่ง ก็โอเคนะคะแม่หมอโซดูแล้วถามว่าแล้วคุณอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเราตัดสินใจดีไหมคะเอ่อถูกแล้วใช่ไหมที่คิดตอนนี้นะคะอ่านี่คำถามยอดฮิต ก็โอเคนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยเอ่อเหมือนแบบเดทๆกันคุยๆกันเฉยๆอะค่ะแต่ถามว่าการพัฒนาต่อไปข้างหน้าเนี่ยไพ่มันบอกว่าช้ามากๆแล้วก็บางทีมันก็เหมือนปล่อยเบลออะแบบเป็นคนคุยไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่งถึงจุดหนึ่งคุณก็จะไม่ค่อยแฮปปี้ต่อให้ตอนนี้เราเรารู้สึกว่าเรายังเออคุยๆอันนี้ไปก่อนก็ได้ดูไปก่อนก็ได้นะคะท้ายที่สุดแล้วคืออันนี้เขาขึ้นว่าเดี๋ยวอีกสักเดือนนึงตุลาอะไรประมาณนี้คุณก็อาจจะรู้สึกรู้สึกแบบไม่แฮปปี้กับกับสถานะแบบนี้อีกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีการตัดสินใจแบบนี้ได้นะคะเนาะเอ่อสำหรับคนคุยนะคะอ่ะแม่หมอโซจะบอกให้ให้คุณสดชื่นขึ้นนิดนึงนะคะจริงๆปลายปลายปลายปีนี้หรือว่าช่วงเวลาจากที่เหลือตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องอะไรมากกับเรื่องความรักนะคะยังไม่ต้องไปเครียดกับมันมากไพ่มันบอกว่าคุณเครียดด้วยนะคะดูดูดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวต้นปีหน้านะคะมีนาเมษาเนี่ย ดูโอกาสมันจะดีขึ้นนะคะอ่ะแต่อันนี้เราเป็นคลิปรายเดือนเราก็ดูกันเป็น energy แบบนี้ไปก่อนหากคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะสำหรับคนที่มีเอ่อมีคู่มีแฟนแล้ว เอ่อคบคบกันแล้วนะคะ ถ้าคบกันแล้วในลักษณะนี้นะคะ เดือนนี้เขาก็บอกว่า เออคือเราจะค่อนข้างรู้สึกว่ารำคาญ <laughs> รำคาญจุกจิกกับแฟนหรือว่ากับคู่นะคะ เดือนนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ คนคบกันแล้วอ่ะ บางทีเราก็เครียดเกินไป เราก็ตึงเกินไปได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ มันก็เลยเป็นเป็นไพ่ในลักษณะที่ว่าจะเราจะรู้สึกว่าแฟนหรือคนที่เราคุยคบอ่ะไม่ค่อยได้ดั่งใจ การปฏิบัติตัวของเขาทำไมแบบไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่อย่างนี้ทำไมมัวแต่สนใจคนรอบข้างทำไมไม่อย่างนี้ทำไมไม่โฟกัสอะไรมันจะหลายอย่างมากๆเลยนะคะแล้วเป็นลักษณะของราชินีจันทร์ราชินีจันทร์มันเป็นไพ่ของ เอ่อถ้าพูดถึง เราไม่พูดเป็นบุคคลแล้วเราพูดเป็นพลังงานนะคะคือเขาจะมีความละเอียดละเอียดทางอารมณ์สูงนะคะ sense ไว เอ่อ sensitive แล้วก็ละเอียดจุกจิกยุกยิกเพราะฉะนั้นเวลาอะไรมันไม่ได้ดั่งใจปุ๊บมันก็จะมีความแบบว่าหงุดหงิดทำให้แล้วก็ระวังนิดนึงบางทีคำพูดถามว่าไอ้นี้ทะเลาะอะไรกันไหมก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่ว่ามันจะสะท้อนออกมาในความไม่พอใจบางอย่างแล้วก็บางทีมันก็จะมีคำพูดอะไรบางอย่างเชือดเฉือนออกมาได้เหมือนกันนะคะเป็นเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะเอ่อ <coughs> ทีนี้ คนที่มีมีคนคบแล้วอะค่ะถ้าถ้าเราแต่งงานกันแล้วเออมันเหมือนกับว่ามันก็จะมีอิทธิพลของครอบครัวคนรอบข้างเข้ามาเห็นขึ้นเป็นลักษณะแม่นะคะคุณแม่อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้ามาจุกจิกแบบนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นตัวเราด้วยที่เหมือนว่าลักษณะว่าเอ้ยเราต้องดูแลครอบครัวเราเป็นแม่เราเป็นคนที่จะต้องดูแลเรื่องในบ้านอย่างเงี้ยนะคะก็ระวัง <coughs> พลังงานประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอดับเทียนก่อน <coughs> โอเคอ่ะทีนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือคนคบแล้วนะคะไพ่ Oracle โอ้ไพ่ขึ้น forgiveness นะคะ forgiveness แปลว่า การให้อภัยนะคะการให้อภัยอืม อย่างที่บอกว่า พลังงานของเราอะค่ะจะเป็นเหมือนว่าจะจะ มีความละเอียดทางอารมณ์สูงแล้วก็เหมือนกับว่าทำไมไม่แก้ไขอะไรแบบนี้นะคะเดือนนี้จะเครียดๆนิดนึงสำหรับสำหรับคุณนะคะลองลองดูในเรื่องของการให้อภัยบางทีบางอย่างมันจะต้องอลุ้มอล่วยกันด้วยเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีการตัดสินใจที่อยากจะตัดใครสักคนหนึ่งนะคะ forgive นะคะเราอย่าถือเป็น บางทีคนที่คนที่ผ่านเข้ามาก็เป็นคนที่ผ่านเข้ามาให้เราได้พบเจอเรียนรู้อะไรบางอย่าง เราเคยมี soul contract กันอยู่ช่วงหนึ่งเราก็ผ่านพ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลดปล่อยมันออกไปจากจิตใจนะคะเอ่อการที่เราให้อภัยนะคะ มันเป็นการให้โอกาสตัวเองในการที่ให้จิตใจเราเป็นอิสระ มันไม่ได้แปลว่าการกระทำของเขาถูกนะ เวลาเราให้อภัยเขาไม่ได้แปลว่าฉันโอเคฉันยอมรับ แต่มันเป็นการเลือกที่จะตัดใครสักคนหนึ่งออกไปจากจิตใจ โดยที่เราไม่เก็บพลังงานลบๆเอาไว้ให้มันให้มันติดตัวเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นออลองดูในลักษณะนี้ด้วยนะคะ โอเค let go โอ้ไพ่เขาก็ไปในแนวเดียวกันนะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไพ่สวยไหม let go ปลดปลดปล่อยไปนะคะ ปลดปล่อย เห็นไหม เราไม่สามารถที่จะผีเสื้อคือความรักอะเราไม่สามารถที่จะไปเอามือไปไปคว้ามันไว้และบีบมันไว้ให้มันแน่นๆ ให้เขาอยู่กับเราได้นะคะ คือผีเสื้อเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าเรานึกถึงตัวเราเป็นดอกไม้อะค่ะ เขาจะบินมาตอมเราเอง เขาจะมาเขาจะเข้ามาเอง มันจะดึงดูดเอง แล้วถ้าถ้าพอใจก็จะอยู่ แต่มันไม่ได้แปลว่าโอ้งั้นฉันจะต้องเป็นฝ่ายรออย่างเดียว มันหมายความว่าเราโฟกัสที่ตัวเองนะคะ เราไม่ฝืนนะคะ เราเราเราไม่ฝืนกับสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ message ดีมากๆเลยนะ let go นะคะ ปลดปล่อยมันไป โอเค นะคะ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทีมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ จากคนโสด คนไม่โสดนะคะ คนคุยก็สามารถถึงมีการตัดสินใจที่สมดุลได้ดีกับตัวคุณเองนะคะ อะไรที่ไม่ใช่เราก็เคลียร์ออกไปนะคะ เพื่อทำให้พลังงานของเรากลับมาสดใสครั้งหนึ่ง เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามานะคะ โชคดีค่ะ